สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากสหรัฐอเมริกานะครับ ว่าพวกเขานั้นเตรียมส่งระบบขีปนาวุธ Typhon ร่วมซ้อมรบบนแผ่นดินญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งน่าจะเกิดแรงกระเพื่อมกับจีนแล้วก็รัสเซีย ในขณะเดียวกันนั้นมีการรายงานนะครับ ว่าจีนเองก็มีการสร้างฐานจำลองจรวดสหรัฐ ซึ่งเป็นจรวด HIMARS นะครับ ไว้ซ้อมรบนะครับ พร้อมที่จะเกิดการปะทะกันได้ หากว่าเกิดเรื่องของการดำเนินการทางทหารในอนาคตนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง คุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับ จะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร เกี่ยวกับพัฒนาการเรื่องของการเตรียมการเข้าสู่สงครามของชาติมหาอำนาจแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ รายละเอียดที่เกิดขึ้นนั้นเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นและสหรัฐเปิดเผยนะครับว่าการซ้อมรบร่วมระหว่างกองทัพสหรัฐและญี่ปุ่น จะมีการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลาง Typhon ชั่วคราวในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่อาจสร้างความไม่พอใจให้กับจีน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะครับว่ากองทัพสหรัฐและญี่ปุ่นเตรียมซ้อมรบร่วม Resolute Dragon ในเดือนกันยายนนี้ โดยจะมีการนำระบบขีปนาวุธ Typhon ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางมาติดตั้งชั่วคราวที่ฐานทัพอากาศนาวิกโยธินสหรัฐเมืองอิวาคุนิ การเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา คาดการณ์ว่าการเคลื่อนไหวนี้จะสร้างความไม่พอใจให้กับจีนพอสมควรครับ สำหรับ Typhon นั้นเป็นระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่ของสหรัฐที่สามารถติดตั้งทั้งขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล สามารถโจมตีเป้าหมายในจีนและรัสเซียได้จากฟิลิปปินส์และขีปนาวุธ SM-6 ที่สามารถยิงโจมตีเป้าหมายทางอากาศและทางทะเลได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตร การนำ Typhon มาฝึกในญี่ปุ่นถือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของสหรัฐในการเสริมยุทโธปกรณ์สกัดกั้นเรือรบและเสริมศักยภาพตอบโต้ในเอเชีย หลังจากที่ระบบนี้เคยสร้างแรงวิจารณ์และความไม่พอใจอย่างรุนแรงจากรัฐบาลจีนเมื่อถูกนำมาประจำการในการซ้อมรบที่ฟิลิปปินส์เมื่อปี 2567 โฆษกกองกำลังป้องกันตนเองทางบกของญี่ปุ่นระบุว่าการนำ Typhon เข้าไปประจำการครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการยับยั้งและตอบสนองต่อภัยคุกคามและทำงานร่วมกันโดยบูรณาการ อย่างไรก็ตามยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าจะมีการยิงขีปนาวุธจริงในระหว่างการฝึกหรือไม่ ซึ่งการซ้อมรบครั้งนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 25 กันยายน 2568 นี้ ในขณะเดียวกันนั้นครับ South China Morning Post รายงานการปรากฏตัวของรถยิงจรวด HIMARS จำลอง ซึ่งไต้หวันได้สั่งซื้อจากสหรัฐได้ถูกพบในลานจอดแห่งหนึ่งในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ซึ่งบ่งชี้ถึงการจำลองสถานการณ์ความขัดแย้งข้ามช่องแคบไต้หวันโดยกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอบนโซเชียลมีเดียของจีนแผ่นดินใหญ่ในสัปดาห์นี้ แสดงให้เห็นรถบรรทุก 3 คันที่มีลักษณะคล้ายกับทางด้าน ในส่วนของรถบรรทุกจรวดไฮมาร์สที่ผลิตโดยสหรัฐรถจำลองเหล่านี้ดูเบากว่ารถไฮมาร์สของจริงและจากวิดีโอพบว่าไม่มีเครื่องยิงจรวดติดตั้งอยู่ภาพวิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นรถยนต์เหล่านี้จอดอยู่ที่เมืองซูโจวในมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของประเทศ มีการคาดการณ์ว่ารถบรรทุกจำลองเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ระหว่างการซ้อมรบของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเพื่อจำลองสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับไต้หวัน ซึ่งในเดือนพฤษภาคมได้มีการทดสอบระบบจรวดไฮมาร์สความแม่นยำสูงเป็นครั้งแรกรถไฮมาร์สแต่ละคันที่ผลิตโดยล็อกฮีดมาร์ตินติดตั้งจรวดหลายลำกล้อง 6 ลูกที่มีพิสัยทำการสูงสุด 70 กิโลเมตรและสามารถบรรทุกระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบกหรือว่า ATACMS ลูกเดียวที่มีพิสัยการทำการสูงสุดถึง 300 กิโลเมตรยูเครนได้ใช้ไฮมาร์สเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มูลค่าสูงของรัสเซียระบบนี้ยังเชื่อว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในกรณีที่อาจเกิดความขัดแย้งระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันซึ่งมีระยะห่างเพียง 180 กิโลเมตร ในการข้ามช่องแคบไต้หวันกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนมีเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่คล้ายคลึงกันก็คือ PHL-16 ซึ่งเชื่อว่าสามารถครอบคลุมแผ่นดินไต้หวันได้ทั้งหมดจาก ช่องแคบไต้หวันนะครับและบางครั้งถูกเรียกว่าไฮมาร์สในเวอร์ชั่นของจีน จีนถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนตนและหากจำเป็นก็จะใช้กำลังเพื่อรวมชาติแม้ว่าสหรัฐเนี่ยนะครับกับประเทศอื่นๆนั้นจะไม่ยอมรับไต้หวันว่าเป็นรัฐเอกราชแต่ยังคงเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดของไต้หวันและคัดค้านการเปลี่ยนแปลงใดๆต่อสถานะที่เป็นอยู่ นับตั้งแต่วิลเลียมไหล จากพรรคเดโมแครติกโปรเกรสซีฟปาร์ตี้ซึ่งสนับสนุนการเป็นเอกราชเข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 2567 กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ดำเนินการฝึกซ้อมทางทหารขนาดใหญ่หลายครั้งรอบไต้หวันโดยมีเป้าหมายเพื่อป้องปรามสิ่งที่จีนมองว่าเป็นการกระทำที่ยั่วยุเพื่อผลักดันเกาะแห่งนี้ไปสู่การเป็นเอกราชมากขึ้นเพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันทางทหารจากทางด้านกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนทางด้านไต้หวันได้เร่งการนำเข้าอาวุธจากสหรัฐ ซึ่งได้รับ ดำเนินการสั่งซื้อระบบไฮมาร์สครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2563 ซึ่งได้รับการส่งมอบ เมื่อปี 2568 และเริ่มทำการทดสอบในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาไต้หวันได้สั่งซื้อเพิ่มอีกจำนวน 18 ชุดโดยคาดว่าจะมีการส่งมอบในช่วงต้นปี 2569 สำหรับระบบไฮมาร์สชุดที่ 2 ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธทางยุทธวิธี 84 ลูกและจรวดนำวิถีความแม่นยำอีก 864 ลูกมีมูลค่าเนี่ยครับกว่า 1,070 ล้านดอลลาร์สหรัฐและมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงความสามารถของเกาะในการโจมตีระยะไกลได้อย่างแม่นยำและเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาไต้หวันได้ประกาศว่างบประมาณด้านกลาโหมสำหรับปีหน้าก็จะสูงเป็นประวัติการณ์ถึง 3.32% ของ GDP โดยมีแผนจะเพิ่มสัดส่วนเป็น 5% ภายในปี 2030 ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่จีนได้คัดค้านซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจน่าติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าว ในขณะเดียวกันนั้น South China Morning Post ยังรายงานการปรากฏตัวของรถยิงจรวดนะครับที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แล้วเนี่ยครับก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐนั้นเร่งพัฒนาเครื่องยนต์ระเบิดหมุนแข่งขันกับจีนในเทคโนโลยีเปลี่ยนเกมด้านความเร็วเหนือเสียงนะครับซึ่งก็บอกว่าสหรัฐนั้นได้พัฒนาระบบทดสอบเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนโฉมการทำสงครามความเร็วสูงในอนาคตซึ่งจีนนั้นกำลังก้าวหน้าไปมากแล้วในการพัฒนาเทคโนโลยีแห่งนี้โครงการเครื่องยนต์ระเบิดหมุนนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัยเทคโนโลยี RTX และบริษัท Press ไวเน่นะครับได้เข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบภาคปฏิบัติหลังการออกแบบและการทดสอบมานานกว่า 10 ปี การทดสอบเหล่านี้ซึ่งดำเนินการที่ห้องปฏิบัติการในรัฐคอนเนคติคัตมีเป้าหมายเพื่อประสานเครื่องยนต์เข้ากับฐานทดสอบภาคพื้นดินก่อนการทดสอบการบินในอนาคตโดยมีเป้าหมายนะครับที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในระบบอาวุธ แนวคิดเรื่องเครื่องยนต์ระเบิดได้รับการเสนอครั้งแรกในทศวรรษ 1950 แต่เพิ่งจะได้รับความสนใจจากวงการวิชาการและอุตสาหกรรมในช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมาเมื่อมีผลการวิจัยสะสมมากขึ้นความแตกต่างจาก พื้นฐานจากเครื่องยนต์ปกติแบบดั้งเดิมที่อยู่ในกระบวนการเผาไหม้เนี่ยครับซึ่งการใช้ระเบิดเพื่อใช้การเปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีเป็นพลังงานกลที่มีประสิทธิภาพสูงเชื้อเพลิงถูกฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับที่มีความถี่เฉพาะซึ่งผสมกับอากาศและก็ถูกจุดระเบิดซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างคลื่นการระเบิดหมุนความเร็วสูงที่หมุนเวียนภายในห้องเผาไหม้ก่อให้เกิดคลื่นกระแทกแรงดันสูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เขาบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังพัฒนาในเรื่องของจรวดนะครับเพื่อนำพาไปสู่เรื่องของการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่เรียกกันว่าไฮเปอร์โซนิกนั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านก็จะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องของการพัฒนาอาวุธในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ